โล
ฝันหลักฝันหลายนี่มาขึ้นวาง
ร้องไม่ได้
อืม ร้องบ่ได้เดะ
อย่า
พูด
เพลง
เพิ่งร้อง
เฉยๆพูดคุยกันเฉย
อย่าเพิ่งร้องเพลง
อืมเว้ากันโซกันเรา บัดนี้ธิดาลาวเลา แต่เว้าให้ฟังแหล้ว
เอาปากอย่างเดียวแหล้วเนาะ
อืม เป็นใดก็
คนเฮานี่ถ้ามีปากเฮาก็เว้าโลดบ่ต้องจ่งไว้
<laughs>
มีปากแล้วฟ้าวเว้าเดี๋ยวมันสิบ่มี
มันสิไปไสปาก
เอ้าจักหน่อยเฮาก็อันนั้นแหละเนาะ
เป็นหยัง
เกิดแก่เจ็บตาย อืม
ตาเขาขี่อุปปากไว้ยังไงบ้าง
โอ้
เขียดปากไว้ก็ควัดออกแล้วก็เว้าใหม่ด้วย ฉลาดนี่ไหม
ที่ล่าล่าที่ล่าล่าฉลาดขนาดที่ล่าล่า
โอ้ยดีกว่าไอ้ผู้วิเด้ออันนู้นน่ะอหย่างก็ที่ล่าเล่าเพิ่นเพิ่นไปทักมานี่
เออมา
มานี่อัน เอฟ ซี มันไปทักวันนี้
อืม
วันนี้เพิ่นมาทักว่าผู้แม่นไอ้ผู้วิบ่นี่
ๆไอ้ผู้โอ้ยไอ้ผู้เลยสิ
เขาถามติลูก เอฟ ซี ติถาม
นะคะคนลาวน่ะ
อ๋อ
ได้ไหมตัวไหนไม่ได้
ไปตลาดไปย่างตลาดที่ประเทศลาว
จุดเทียนชัยไม่ได้กับ กับสวรรค์เอ้ยกับสิ้นพระชนม์ไม่ได้สองอัน
ต้องอะไรต้องแทน
จุดเทียนชัยเอาไว้งานมงคล
อืมเป็นไดหนูแกสลักงามไหม
ต้องเป็นอะไร
โอ๊ย เฮ็ดง่ายปานนั้น
เฮ็ดง่ายจังไดไผสิเฮ็ดได้ง่ายๆคือหนูบ่ล่ะ
โอ้ ง่ายปานนั้นเขาบ่เฮ็ดดอก มันบ่มีความสามารถจั่งซั้นเขาเอิ้นว่า
จุดเทียนมันจะเป็นจุดเทียนอะไรนะ
อืม เป็นไดเป็นได
เป็นจุดเทียนอะไรแทน
ใช่จุดเทียนไว้อะไร
ไผสิกินน้ำหนู เดี๋ยวตกแต่งอีกนิดนึง
กินดอกย้านหนูบ่อิ่ม ย้านอีหล่าบ่อิ่ม
โอ้ย
อีหล่ากินซะ
นมหอดใส่แล้วอึกที่เท่าไดแล้ว
อันนี้อึกที่หนึ่งเอากินกินให้หนู
<laughs>
บอบอ
ก่อน ว้าย
อึกที่สอง
อุตส่าห์แกะสลัดงามๆกินก่อนหนูจะสิกิน
ลดเครื่องขีดนึงมั้งหันนี่
ไปกินนมเลย
โอ้ย
บ่ต้องมาเยือดเยื้อลีลาวดีดอก
ส่ำนั้นก็กินบ่หมด
มันเล่นลีลาวดีตั่ว มันบ่ค่อยกิน
นมเขาอั่น นมอ้ายลังหนึ่งนมน้องลังหนึ่ง อ้ายกินอาอาทิตย์หนึ่งเบิดลังหนึ่งน้องกินอาทิตย์หนึ่งเบิดสี่กล่อง
เออ
เอาให้หอดหลอดดูดเลยบัดนี้
ปานนั้นยังว่าสิว่าเจ้าของสิใหญ่ มันสิไปใหญ่อิหยัง
ขนาดให้ดูดหลอดก็กัดหลอดไว้กัดจนแปรให้ดูดบ่ขึ้นแล้วก็ทำท่าดูดบัดนี้ยามอยู่
อ่า
ทำท่าดูแล้วก็ตั้งไว้
ในกล่อง
บ่ซั้นก็ถือกล่องหนีไปไกล
อืม
ยายไว้อยู่แล้วนั่น
อีบาวนี่กับอัน
เอาไปเสี่ยงหมู่ไว้ติบัดนี้
บักถุงทองเป็นผู้กิน
แม่น คันกินยาคันบ่ได้กินอยู่ต่อหน้าเรานี่รับรองเลย เห็นบ่นั่น แก้ว แก้วนั่น
เดี๋ยวยายเพชร
อยู่ในหั้นครึ่งเม็ดเด้อนั่น
ยายเพชรสิชวนไปเล่นโรงบาลนำ
ไปให้หมอ
โอ้โชคดีเด้อค่ะ
หมอสักโลดเนาะ
ไปบ่นี่สิไปให้หมอสักกับพี่ฝ้าย
เฮ้ยบ่ไปแล้ว
ให้หมอสัก
พี่ฝ้ายก็สิไปนี่ยายเพชรก็สิไปไปให้หมอล้างแผลให้นี่
ให้หมอสักเลาโลด
ว้า จะอยากเนี่ย
บ่ย้านดอก
ธิดาลาวเอ้ย
บ่เจ็บ
ที่ลาล่า
ย้านหลายคักติ
ไม่ไผน่ะพี่ฝ้ายน้องสงสัยมาหึงเหรอเด้ได้หูปนั่นน่ะ
<laughs>
ผมแดงๆน่ะ
น้องสงสัยมา
ดารา
เป็นดารา
หึง น้องสงสัยมาหึง
ดารา
ดาราจังใด
เขาก็สวยปานนั้นเนาะ
ดาราที่พี่ชื่นชอบวัยรุ่นเขาชอบ
ไป
อืม พี่ฝ้ายชื่นชอบไง
หนูจักนำเขาอะบัด
ซ่าหนูยังสิรู้จักอิหยังดารารู้จักไผจักคนอยู่นี่
ไปละเนี่ย
รู้จักแต่ยายเพชรนี่นะ
บ่
โอ้ยว้ายจามอีกแล้วห่วย
หนูกินยาให้มันครบเด้อ กินข้าวแล้วกินยาเด้อลูก
ท่านได้กิน
กลางวันก็ต้องกินอีกเด้อเนี่ย
ยาย
ท่านได้กินข้าวอยู่
ยายเพชรก็กินเลยเด้นี่ลูกยายเพชรกินยาเที่ยงแล้วกินยาแล้ว
ยายเพชร หนู หนูมีเงินยี่สิบบาทถ้าหนูไปซื้อโจ๊กอยู่